ออกจะลาออกได้ไงฮะนายกอะเขาจะลาออกได้ไงเขาทำงานมาตั้งนาน
โอ้โหเฮียนายกเฮ้ยไอ้เหี้ยคุกนี่แหละ
เขาทำงานมาตั้งนานแล้วใครก็จะลาออก ไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ยังไงเขาช่วยเราทุกอย่าง
เออพี่หลบรถเดี๋ยวรถเอาไปกินพี่
น่าเอาไปกินนะเหี้ย
เขาเป็นไรเขาไม่โกรธใครมาวะอ๋อเจมิ่งเจมิ่ง
วันนี้จะมิ่งเหรอ
เออเจมิ่ง
เหี้ย
เออโบกรถเจมิ่งโบกรถเออ
แม่งไม่ห่วงตัวเองเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห เขามาจับมึงอะเจมิ่ง
นี่ใครนะ
เจมิ่งไง
โวยวายอะไรนักหนาวะนะ
ไม่รู้ครับ
เอเออาอะไรก็จะให้ลาออก
โอ้ยใครวะ
เฮ้ย
เออ เขาก็ทำงานมาเขาก็ทำเพิ่งไม่ทำไม่ไม่นานนี่เอง
ไม่ใช่มันแค่แค่
นายกเนี่ยเขาก็ดี
แค่คลิปหลุดแค่นี้
ไม่น่าบ่น
พี่มาขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวพี่
นายกเขาก็ดี
โอ้โหเฮียพูด
คนก่อนเห็นไหมลุงอ่ะเขาก็ทำ
ลุงอีกแล้วโอ้โห
ลงไหนวะนะ
เขาก็เหนื่อยเห็นไหมเขาก็เหนื่อย
แม่งนี่ มึงรีบมาคุยดีกว่ามัน
เหนื่อย เหนื่อยดิ
ลุงไหนอะไรยังไง
เอาหาทางขึ้นก่อน
เอาขึ้นได้ปะเนี่ย
โอ้โหเจะมิ่งหาหาทางขึ้นไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ทางเดิน
เออ จะให้ลาออกเลยเฮ้ย
โอ้โห
จะให้นายกลาออกบ้าบอคอแตกนะ
โมโหใครนักหนาเนี่ยเจมิ่ง
โมโหได้ไงเขาก็ให้ลาออก นายกก็ทำงาน เห็นไหมอะไรก็ติดต่อพวกเรา ติดต่อพวกเรา ช่วยเหลือพวกเรา
โอ้โหเฮียใครเนี่ย
นายกไง
นายกไหนอะ
นายกโอบะเสียงเนอ นายกตลกอะ
นายกสมาคมศิลปินตลก
เออ
แล้วเมื่อกี้มึงลุงลุงอะไรของมึง
ลุงก็ ลุงคนเก่าไงที่เป็นนายกอะ
ใครอ่ะ
ลุงถั่วและเชิญยิ้ม
อ๋อ
โอ้โหใจหาย
อดีตนายก
ครับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เขาแจกน้ำ
โอ้โห นี่เป็นไง คุณลุงเซนต้าใจดีด้วย เขาลดก็ถูกด้วย
เออ
เอาน้ำมาแจกเด็กๆอีก
ใช่
โอ้โห นี่นี่ลุงใจดี โอ้โห เอาไหมลูก เอาน้ำไหมลูก
บริการที่ประทับใจ
โอ้ นี่เลือกด้วย
อากาศร้อนไงเด็กๆกลัวเด็กๆหิวน้ำ
เออ อากาศร้อน
ผู้จัดการ
ผู้จัดการฝ่ายไหนเนี่ย
ฝ่ายจุนจ้าน
เฮ้ย อ๋อเขาเอาน้ำมาแจกพี่ๆพนักงานทีมงาน
เออ
ไหนไหนท่องไหนไหนมาเจมิ่งตัวจริงปะเนี่ย
เจมิ่งค่ะ
เจมิ่งไหนท่องกรหน่อยได้ไหม
สูบบุหรี่สูบไปกันไรค่ะ
เอ้ย
เลิกกัญชาก็ดีนะที่เขาเซ็นแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไปเกี่ยวเอากรก่อน
สูบบุหรี่สูบไปกันไรค่ะ
เออ
ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล
นี่
การพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน
นี่ โอ้โหยเอาอีก เอาอีก มีอีกไหม
การบ้านคือยาพิษ
นี่
เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์
เออ
จันทร์ถึงศุกร์ไม่สำคัญ
นั่น
นี่
ที่มาเรียนทุกวัน ก็เพราะเธอ
นี่ใช่ไหมลูก
เฮ้ ยน่ารักน่ารัก
ไม่ใช่เหรอเมียมึงอะมั่ว
ว่า
ที่ที่ถูกต้องมันยังไง
มันยังไงลูกบอกดิ
ที่ที่ถูกต้องมันยังไงนะท่องนี่มึงดูนี่
เป็นยังไงลูก ยังไงลูก
เอาใหม่ลูก
อยากมาเล่นกับเพื่อนค่ะ
อ๋ออยากมาเล่นกับ
อยากมาเล่นกับเพื่อนค่ะ
อ๋อ
เอ
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องเนอๆเหมือนเขาอยากมาเล่นกับเพื่อนค่ะ
และท่องสุขคูณได้ไหมเนี่ย เด็ก ๆเขารอฟังอยู่เนี่ย
สองหนึ่งสองสองสองสี่
ไอ้ไอ้บ้า
ง่าย
มันง่ายไป เอาแม่ห้าหมื่นไปเลย
ฮะ
แม่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นสามเป็นหนึ่งแสนห้าห้าหมื่นสี่เป็นสองแสนห้าหมื่นห้าเป็นสองแสนห้าห้าหมื่นหกเป็นสามแสนห้าหมื่นเอ่อ
คิดเร็ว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 
ห้าหมื่นเจ็ดเป็นสามแสนห้าห้าหมื่นแปดเป็นสี่แสน
เออ เออ
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ยิ่งคิดนาน
เออเลยละ
คนหรือตู้ลำโพง
เฮ้ยคนคน
มอง
มาเถอะมานี่มันมองไม่เห็นเถอะมานี่เออไหนเจะมิ่งวันนี้พูดอะไรหน่อยวันนี้อุตส่าห์มาเออพูดอะไรหน่อย
ออกไปเลย
เฮ้ยใครอะ
ฮะ
ใครออกอะ
ไม่ให้แดดมันออกไปก่อน
อ๋อ
อ๋อ ตกใจเลย
อ๋อไล่ไล่แดด
ไล่แดด
อ๋อกูคิดว่าไล่
ไล่นายก ไม่ไล่ไม่ไล่
ไม่ไล่ไม่ไล่
เออ ไล่ทำไมคะ
ไม่ได้ไม่
เออ เดี๋ยวไล่ เดี๋ยว ก็โดนประชาชนด่าอีก
ช่วยพูดดีๆพูดดีๆเออเจะมิ่งวันนี้มา พูดดีๆหน่อย
พูดอะไรอ่ะ ชิบหายนานได้เล่น
มีอะไรมาแจกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ